นะ
ไปที่สภานะครับมีคำขำอยู่เกิดขึ้นเหมือนกันสสภูเก็ตนี่มาอีกแล้วภูเก็ต
ภูเก็ต
พรรคประชาชน ชื่อเฉลิมพงษ์แสงดี
ฮะ
อภิปรายตัวเลขเป็นแบบนี้ไปฟัง
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตสองพรรคประชาชนครับวันนี้ผมขอร่วมอภิปรายในมาตราเก้าครับ โดยผมได้ขอเสนอตัดโครงการจำนวนหนึ่งโครงการด้วยงบประมาณทั้งสิ้นเก้าร้อยหกสิบแปด แสนล้านบาทครับซึ่งโครงการหนึ่งในโครงการนี้คืออยู่ในสังกัดกระทรวง การคลังครับโดยกรมศุลกากรครับชื่อโครงการว่าการรวมศูนย์ข้อมูลและการจัดการผู้โดยสารอัจฉริยะความเสี่ยงในการใช้งบประมาณ หกสิบเก้าจุดแปด ล้านบาทนี้การลงทุนที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นและไม่ก่อความคุ้มค่าอย่างยิ่ง
อ่าฟังอีกรอบหนึ่งทีที งบงบประมาณเท่าไหร่นะ ท่านสสเฉลิมพงษ์ฮะงบประมาณเท่าไหร่นะฮะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตสองพรรคประชาชนครับวันนี้ผมขอร่วมอภิปรายในมาตราเก้าครับ โดยผมได้ขอเสนอตัดโครงการจำนวนหนึ่งโครงการด้วยงบประมาณทั้งสิ้นเก้าร้อยหกสิบแปด แสนล้านบาทครับซึ่งโครงการหนึ่งในโครงการนี้คืออยู่ในสังกัดกระทรวงการ
อ่าหยุดเมื่อกี้หยุดภาพเมื่อกี้หยุดภาพเมื่อกี้ เก้าร้อยหกสิบแปดแสนล้านนี่หยุดเออโครงการรวมศูนย์ข้อมูลและจัดการผู้โดยสารอัจฉริยะ
คลังครับโดยกรม
เก้าร้อยหกสิบแปดแสนล้านบาทครับ
อีบ้า นี่มันหกสิบเก้าล้าน แปดแสน
แสน บาทอ่าหน่วยเป็นบาท
เออ หกสิบเก้าล้านแปดแสนบาท
อ่า
ไม่ใช่เก้าร้อยหกสิบแปดแสนล้านบาท มีที่ไหนเก้าร้อยหกสิบแปดแสนน่ะ ร้อยมาก่อนแสนได้ยังไงล่ะเธอ
เออนะ
เออ
มันซ้ำซ้อนไงครับตัวโครงการนี้ครับ <laughs> ตัวเลขเลยเบลอครับ
<laughs>
อ่างั้นครูปูมาช่วยอธิบายหน่อยช่วยเวลาเราจะเจอ
เรียนเชิญน้องแก้วตามามอบมงให้แก่ไอ้สสคนนี้ต่อได้เลยจ้ะ
<laughs> เอ่อติดติดพันกันมาป่ะไม่รู้ ตัว
คือพอเป็นตัวเลขอย่างเงี้ยมันเห็นง่ายเลยอ่ะ
อ่า
พอเราแบ่งเนี่ยวรรคตอนทีละสามทีละสามทีละสามเนี่ยมันก็ไล่ไปสิหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแล้วก็ล้าน
ครับ อ่าอ่า
พอเลยหลักล้านไปมันก็เป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านก็แค่นั้นเอง
ครับ
ไม่เห็นจะยากอะไรเลย
อืม
แล้วมันจะเก้าร้อยหกสิบแปดแสนได้ยังไงร้อยมันจะขึ้นก่อนแสนได้ยังไง งง
ไม่รู้ตัวว่าผิดด้วยนะใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
อ่าเพราะไม่ได้รู้สึกสะดุดไม่รู้สึกแก้เลย
ใช่ไม่สะดุด
เพื่อนก็ไม่ทักเลยเพื่อนไม่เตือนดิ
เพื่อนก็ไม่ได้ฟังไง
เออ
อยู่แบบไร้ตัวตนไง <laughs> เออ
เออนั่นแหละ เป็นคนของเธอนะอ่านะ
เอา ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
เออนะ
ติดต่ออาจารย์คณิตศาสตร์สมัยประถมมัธยม
เนี่ย พรรคประชาชนนะไม่ต้องไปอบรมอะไรใครหรอกนะไม่ต้องตัดงบเอาส่งอาสาใครด้วยไปสอนกันมาใหม่ว่าเวลาอ่านตัวเลขทำยังไง
เออ ครับ อืม
ตั้งสติอ่านไม่ได้ก็เขียนเอานะเรียนมาน้อยนี่พวกเราอ่ะ
ใช่เขียนเป็นตัวหนังสือมาแต่อย่าเขียนว่า
เออ เขียนไปอ่า
thank you three times
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
แล้วอ่านหมด
<laughs> อ่า
เหนื่อยกับสสแบบนี้จริงๆ
ครับ
ภูเก็ตส่งเข้าประกวดจ้ะ รอบหน้าเลือกกันใหม่นะจ๊ะ
อืม
ขอให้ได้คะแนน เก้าร้อยหกสิบแปด แสนล้านคะแนนนะจ๊ะ
ครับ